เออไปหาแม่อยู่วัดเด้อแม่ว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
มันหนักสารวุ่นแท้
เอามาเฮ็ดอยู่พี่นะเออ
เตาที่บ่เขาลงมา
เขาจะลงมาอยู่
ในรถนะมีแต่หม้อแม่นบ่อ้าย
บ่มี
<coughs>
เต่าก็ต้องใส่เต่าใหญ่
บ้างบ่แหละ
ลายได้หมดนี่ด้วย รวยไหมโมเมนรวยยังหรอก เออ
มาเฮ็ด
มีแต่รวย
โรงทานอยู่บ้านคันธาจารย์พี่น้อง โรงทานงานศพ งานศพเนี่ยพอ
เออ
สองเตาได เจดาวสองเตา
ไปทางไหนโทรหาได้ดอนหรือบ่ เออโทรมาให้ไว้เด้อการดอนน่ะ เออเพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็สิฮอด สิบโมงเลยนะเนาะ หากระเป๋าโมงครึ่ง อาพี่เด้อแนวโฮม เออแนว สามแนวโฮมเอามา มาปรึกษาหารือกันคนกลัวกัน
แม่
แมงปอ
แม่นมาจากไส
ตอมดอกไฟนี่กลางคืนนั่น
แมงปอมันออกที่ว่าบ่
กลางคืนมันบินตอมดอกไฟมันหล่นลงมา
บ่แม่นตอมใช่แล้วมันออกปลา
แม่ขามไปนี่บ้านยังแม่ บ่แม่ ใกล้ๆหนึ่งเนาะ คลองโฮมบ่
เออนี่น่าได้เอา มามาเด้อ
หึ ไปไหนแม่เบียร์ อืมเขาเจ้าเห็ดตะพังเนาะเอื้อย แม่น้ำคลองพี่น้องดอนทำเงินบ่เอื้อย ขามไปนี่ดอนทำเงินพี่น้องแล้วมันก็สิเป็นเป็นคลองไปอีกบ่เอื้อย ฮะ ทางนี้บ่เคยไปจักเถื่อเฮ้ยเนาะเฮาก็บ่ฮู้แล้ว ดอนทำเงินบ่เอื้อยว่าอะไรก็ขามไปอะไรก็สิเป็น มันอยู่กลางคลองอันนี้นะเนาะ และฝากฝากเบื้องนั้นก็สิเป็นคลองอีกจังสิฮอดพุ่น <coughs> มาวัดบ้านคันธาจารย์พี่น้อง มาเห็ดลงทาน งานศพเนี่ยพอ
ในสองจุดมันมีวัดวัดนะครับ วัด คือวัดบ้านนี่บ่
บ้านอันนี้แล้วที่บ้าน
มันมีโค้งให้อันห้ามา
ก็จะเอาออกตีบ่
เออที่เขาอันมันมีโรงทาน
นี่ใหญ่นี่ใหญ่
เขาจะเอาออก
เขาออกเนาะ เออยังมันเขาออกมามาแล้วมันจุด
แต่นั่นนี่แล้ววัดอันนี้แล้ว
เออ
เดี๋ยวจะเอามาจะมามันเป็น
เออมันมีโกโก้เลย
เออโกโก้
แล้วมัน
โกคาม
นี่นี่นี่โกโก้อีหน้าประตูนี่
แม่นเจ้า
จะมีโกคามมาโกคำซา
แม่บอกเออ
ไผสิมือเอาอยู่เฮือนน่ะยายดาวไผสิมือเอาอยู่เฮือน ลงมาแล้วไปเอาน้ำแข็ง
ก็น้ำแข็งอยู่ใส่บันดาล
บ่ในบ้านนี่แล้ววะได้เตาหนึ่งบ่
บ่ จนน่ะว่างว่างยังหมอต้มกระโพดทงบกเพื่อมันสิสุกเข้ากับเพื่อสิเดือด
อืม
ว่าวแต่แปลว่าบ่ว่างแบบนั้นนะว่า
แม่น
หายไปแล้ว เราบอกว่านี่ อยู่ในเฮือนนั่งอันจิ๋วแต่เก่า ต้องวางเฮาอันอันนั้นอันนั้นอันนั้นจิ๋วหาปานนี้นะ
อัน บ้านไรครับ
ซุมเฮา ซุมเฮา
บ้านบ้านอื่นได้ซะ
บ้านอื่นนะบ่
อันเป็นบางเมื่อเมื่อวานนี้มีการอนวายกับวนคูณ
เออ
เขาเจ้ามาอัน อิหยัง เขาเจ้าก็มีกับข้าวกับน้ำมานะคะมาลงทาน เออสังฆทาน เป็นบางมือ บางมือก็หลาย บางมือก็เงียบ เมื่อเจ๊สิตายเลยได้เดือนนี้นะ
เป็น
จะดินรับจ้างเพื่อหนาบวมเบิดเดือนนี้เราเปิดก็ได้ หืน
อืม
ตุ่มบดหืน
อืมแม่น แม่น เพิ่นสิจอดค่ะเบื้องนั้นก็บ่จอดได้ บ่เอื้อยบ่ได้มีตา หากะล่างหากะล่างของแล้วพี่น้อง อืม เดือดแบบดูเดือดขนาดเนาะ
ก่อนนอนนรกเนาะ
แบบว่าผู้พัดหมอนี่ก็
เมียยับหลีก ไปตรงนั้น
ซิมก่อน สุก
หนักกว่านี้
ต้นน่ะก็เดือดแล้วบ่
เดือดแล้ว ภูมิในใจ
คุณหน่อยถ้าได้สิบหกได้
ลวกตัวนี้
เดี๋ยวรอกระดูกเปื่อย
หมอนี่ลูก แม่นบ่
ฮะ
แต่มันรู้
ต้องใส่น้ำ
น้ำเบิด
ต้มกระดูกเปื่อยแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็
อ้ายน้ำเบิดละได อ้ายน้ำเฮาเบิดละได
น้ำบานน้ำบานลึกดอก
มาจากเครื่อง
ท่านบอกไปซื้อเอา มีแต่น้ำแพ็คส่วนร้านบ่มีน้ำตุกใหญ่ หากไปล้างเสร็จล้างผักล้างกระดูกหมูมาพี่น้อง <coughs> ฮ้อนคักก็ไปในครัวเขาเจ้านะ จนออกไปล้างอยู่พู้หมองเขาเจ้าล้างถ้วยพู้
อย่าจอม
ป้าเอื้อยใส่น้ำอ่ะนะเฮานะ
มาลงทาน
น้ำแข็งเบิดกับบ่แค่ค่ะ ฉันน้ำแข็งหมดฉันก็ไม่แคร์
ตะกี้น่ะเป็นพวก
เวียเย็นเอื้อแน่นี่ บ่ต้องเอาเต็มขากเด้อ เอาเย็น
มีอันผู้ซื้อให้แล้วก็เลยมาใส่แบบนี้
เนาะ
โดย
บ่ย่านนาวติ
บ่ <laughs> ว่าสิมาสากใส่เสียงพินอยู่วะ
เอามาใส่ตัวใหม่
<laughs> แม่ แม่ป้าเอื้อถามลูกว่าบ่ยันเมาว่าสิมาสากใส่เสียงพิน
โดย
หมักเวียนี่เที่ยวเที่ยวแต่ไปเท
โดยกระวัง ย่างไปก็งมย่างไปงม
ลงน้ำอยู่ไว้
เวลาขึ้นก็งม
ขึ้นมาแต่น้ำ
โดย หากบ่ได้ใส่ไปลงน้ำอย่ามันเหี่ยระวัง ของคุณพวกนักพาย
อันนี้มาเฮ็ดโรงทานอยู่บ้าน
โดย
บ้านใด
บ้านท่ากระจาน
บ้านน้องสาวสุปนีเนาะ
แม่น
แล้ววันที่หนึ่ง
บ้านลูกสาวสุปนี
วันที่หนึ่งมาบ่ของศพ
จังว่าบ่ทันว่าไปก่อนญาติบ่ได้มาเพิ่นว่าเป็นคนตัว
มี มีหมอลำอยู่
โดย
บ่ลงคลิปนะ
แต่วันที่สามสิบหมอลำอยู่บ้านตะโพหมอลำมาหา
บ่ ตอนนี้ก็เพลแล้วพี่น้องหม้อเฮาก็เดือดแล้วแหละ
มื้อนั้นนางตั้งบ่ได้ไปบ่
โอ้ยเจ็บแขน
เอื้อยข่อย
บ่ได้กลางคืนกลางคืนนะว่า
ของมันผ้าบ่มีด้ามเนาะ
บ่มีดะ โอ้ แว่นหน้ากระดูกงูเต็มเลยพี่น้อง
แม่น
<laughs> ป้าเอื้อยอันยาดาวตากอันน่ะหายว่าในหันน่ะเจ้าว่าเขาจะเอาไปหรือบ่จ๊ะ
เพื่อนไผ
ผลเหตุนะ
ปวดเออไปย่างไปเบิ่งดูน่ะ <laughs> ไปเบิ่งไปเบิ่งไปถามยาดาวป่นเฮ็ด
เรื่องต้องเรื่อง
เพิ่นกำลังสิขึ้นสันเพลเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งพี่น้องเป็นมื้อ
บ้างก็จะกินกระหัง
ปลงศพ
เทศมันจะนอน
เบิ่งแหน่ พี่น้อง มันขึ้นไปกินพี่สังอะ
แต่มันขึ้นแล้วมันป่วยมาก
ฮ้อนเอาซะเหลือเกิน
มันก็มันก็ยาก
แม่บ่มากบ่
มันยากมันขึ้นปากจอบ ของของผู้ชายง่ายกว่ามา
อืม
พ่อด้วยแม่เด้อ
โตโน่ก็มา <laughs> เปิดเอื้อย
กินบ่ กินไหมคะ
น้ำต้มค่ะ
น้ำต้มค่ะบะ
ค่ะ
น้ำต้มใบสีดาให้กินน้ำแน่
ตนี้
แม่น
น้ำดิบได้หรือน้ำต้ม
กินแหลนมีเหือมีแห้งอ่ะเด้ <laughs> กินกินแล้วมีเหือมีแห้ง
เอาจอกมาแม่ นี่นะจอกนะ น้ำแข็งกับมี่พี่
แม่เย็นใส่ให้ลูกอีกนะเด้อ นี่จอกเฮาตอน
น้ำยังต้นนะน้ำนี้
น้ำอันนี้แล้วแม่
เออ
<laughs> น้ำต้มนี่แล้ว
เราอยากน้ำนี้
บ่
เออ
พอแล้วแม่ ขอบใจละลาย อืม เพิ่แป๊บเดียวรสดีบ่หอหนึ่ง <laughs>
ตายแล้วเขาสิตีกันขวดเป้าบาดนี้นะ
หืม
อีแม่เอ้ยญาติขวดกัน